สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กค่ะ วันนี้ป้าโมนาก็พร้อมร่างกายเริ่ม เริ่มจูน เริ่ม เอ่อ เขาเรียกว่า ปรับสภาพ ครั้งนี้เป็นอะไรที่รู้สึกว่าตัวเองหลายๆอย่างนะคะ คือหลายๆอย่างคือรู้เรื่องสุขภาพตัวเองเนาะว่าอายุมากขึ้นสุขภาพเริ่มแย่ ปีนี้ไปเมืองไทย พอกลับมารู้สึกว่าตัวเองน็อกน็อกไปสองวันเลยนะคะ ก็คือไม่มีแรง มีแรงไหมมันมีแรงแต่มันเหมือนหัวสมองเราเราต้องมาจูนปรับสภาพว่าเราอยู่ที่นี่นะ เราไม่ได้อยู่ที่เมืองไทย ป้าโมนามาอยู่ที่นี่สองคืนแล้วนะคะ เนาะอยากให้เห็นดอกไม้ความสวยงามนะคะ คือสวยมากนะคะ ดอกไม้ขึ้น เห็นไหมคะดอกไม้เนาะสวยมาก อันนี้ยังไม่ออกดอกมาทีหลังเพื่อน สีแดงนี่สวย สีชมพู สวยนะคะป้าโมนากลับไทยไปหนึ่งเดือนเนาะกลับไทยไปหนึ่งเดือน คืออยากจะบอกว่าใครเคยเป็นเหมือนป้าโมนาไหมคือทิ้งตัว ทิ้งตัวทำนองว่าไปเมืองไทยเราไม่อยากคิดถึงอะไรเลยที่ต่างประเทศนะคะ คือเราไปเมืองไทยเราไปสนุกเราไปหาญาติพี่น้อง พบญาติพี่น้องเราเรามีความสุขนะคะ ไม่สนใจว่าต่างประเทศจะเป็นยังไงก็คือไม่คิดเลยเนาะแต่พอไปถึงเมืองไทยการขับรถขับราก็คือลุงเราเช่ารถก็ดีที่ว่าลุงเขามั่นใจขับนะคะ โมนาก็เออพอได้นั่งรถกับลุงลุงขับดีมาก เราก็ผ่านไปไม่ไม่ไม่สนใจอะไรพอกลับมาถึงที่ประเทศเดนมาร์กพี่น้องมันเป็นอะไรที่ร่างกายเราเอ่อต้องมาจูน คือตอนที่เราอยู่เมืองไทยเราก็นั่งสบายๆนะคะ นั่งแบบสบายๆให้ลุงขับมีรถแท็กซี่ไปรถบัสอะไรเงี้ยเราก็แล้วแต่อะไรนะคะ มีทั้งแท็กซี่มีทั้งอะไรเราก็โอเคเราก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากมาย แต่พอมาถึงเดนมาร์กเนี่ยเราต้องรับผิดชอบตัวเองนะคะ เราต้องอ่าขับรถเองเราต้องมาจูนว่าขับยังไงอะไรยังไงนะคะเนาะแถมมาคืนแรกนะคะ คือมาวันแรกที่เดินทางลงถึงสนามบินโคเปนเฮเกนของประเทศเดนมาร์กป้าโมนาก็ต้องป้าโมนาใส่หมวกนะเนี่ยตื่นเช้ามาก็ใส่หมวก ก็คือพอมาถึงประเทศเดนมาร์กเราต้องมาขึ้นรถไฟรถไฟลงจากรถไฟต่อรถบัสขึ้นจากรถบัสลงต่อขึ้นรถไฟคือห้ารอบอ่ะห้ารอบอ่ะเพื่อให้ทันกลับบ้าน ถึงถึงโคเปนเฮเกนอะตั้งแต่เช้านะเจ็ดโมงเช้ากว่าๆหกโมงเจ็ดโมงเช้า แต่ป้าโมนาถึงบ้านอะบ่ายสองโมงเพราะว่านั่งรถไฟนั่งรถไฟนั่งรถบัสนั่งรถไฟรถไฟรถไฟเนาะ พอมาถึงบ้านเมื่อคืนแรกที่นอนคืนแรกที่นอน เรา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 มาถึงอะเราเราเราไม่ได้นอนนะมาถึงคือเราเข้างานสวนทำงานสวนโมนาทำคลิปแล้วแหละทำงานสวนถากหญ้าถอนหญ้าลุงก็ตัดหญ้านะคะเพราะว่าตอนที่เราไม่อยู่อ่ะคือน้องชายมาดูให้เราก็ไม่อยากให้เขาเขาตัดให้ครั้งหนึ่งแต่ครั้นี้ยมันมันสามสัปดาห์มันก็ยาวขึ้นใช่ไหมคะพอยาวขึ้นเราก็ลุงก็ตัดหญ้าโมนาก็ถอนหญ้าตรงแปลงผัก พอตกตอนคืนกินอาหารเสร็จปั๊บก็ตกตอนคืนนอนป้าโมนานอนละเมอไปสองรอบ ลุงบอกว่าฉันฟังเธอไม่รู้เรื่องว่าเธอพูดอะไรพูดภาษาไทยแต่พูดสองรอบเธอไม่เคยเป็นแบบนี้นานแล้วนะเหมือนคนเรา เหมือนอย่างที่โมนาบอกอะดูผักดูผักดูดูผักป้าโมนานะคะ นี่ป้าโมนาถอนหญ้าเห็นไหมคะถอนหญ้าทิ้งเนาะ มีดอกดาวเรืองมา มา มาวาง มีดอกดาวเรืองหลุดมาสองต้นต้นหนึ่งอยู่นู่น เนาะ ชอบหน้าร้อนที่ต่างประเทศมากเลยค่ะมันมัน มันเขียวชอุ่มดีอืมพอหลังจากเอ่อขึ้นรถเอ่อนอนแล้วนอนตื่นไป เอ่อลุงบอกว่าโมนาน่ะ นอนละเมอเออ นอนละเมอพูดไปสองรอบนะคะ ยักษ์ก็เป็นอะไรเนาะ ขนาดเมื่อวานน่ะ พอผ่านไปแล้วคืนนั้นนอนละเมอคืนแรกนอนละเมอพูดไปสองรอบอันนี้คือลูกพรุนนะคะ ลูกพรุน ต้นไม่สูงนะต้น พอเก็บได้นะคะอันนี้โมนาก็ยืนถือวิดีโอ พอเก็บได้ ปีนี้จะกินไม่ทันเลยนะเนี่ยคือมันยิ่งยิ่งยิ่งทุกปีทุกปีมันก็ยิ่งดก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 นะคะเนาะ พอมาคืนที่สองเมื่อคืนวันนี้คืนที่สอง คืนที่สองโมนาก็ยังนอนชาร์จแบตอยู่ที่โซฟาสามชั่วโมงนะคะถึงจะเข้าที่นอนเข้าที่นอนห้าทุ่มโมนานอนชาร์จแบตอยู่ที่โซฟา ตั้งแต่สองทุ่มยันยันอ่า ยันอ่า ห้าทุ่มลุงเรียกแม้กระทั่งไอ้เจ้านกมูเลอร์เสียงดังโมนายังตะแหวดตะแหวดนกนะคะ ตะแหวดนกอย่าให้นกเสียงดังแต่เราก็นอนได้อะหลับได้อะ อันนี้คือดอกผักชีนะคะเนาะ ดูผักสตรอเบอรี่เมื่อวานนี้ก็เก็บไอ้ตัวนี้เผาฝรั่งไปผัดผัดใส่ตับนะคะเนาะ นั่นแหละมันก็ยัง ร่างกายคือแบบ แย่มากๆนะคะอันนี้ก็คือห้อง ห้องเอ่อ โรงปลูกผัก ดูแตงกวานะคะ เมื่อวานโมนาเก็บแจก ลูกเท่าลูกลูกลูกเป็นศอกนะคะ แตงกวาลูกเป็นศอกนะ อันนี้ยังไม่ยังไม่แก่เลยยังยังยังสองคืบแล้วนะคะ อันนี้คือยังไม่แก่สองคืบแล้วเนาะ เป็นยวงอีกอะเนี่ย คือดูสิ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากันเต็มไปหมดนะคะ ต้นพริกก็งามๆเลยเนาะ ต้นพริก นี่โมนาอยากจะให้ดูแก้วมังกร เราไม่อยู่ ดูความโตของนาง โอ้สงสารนะ พอเวลาหนาวเราต้องเอาเข้าไปข้างในอ่ะ อันนี้เป็นแก้วมังกรของของป้าอ้อย ป้าอ้อยหัวหิน แก้วมังกรหัวหิน ดูเขาออกมาสิสวยงาม สวยงาม อันนี้เป็นแก้วมังกรโคราชนะคะ พอมันออกมาดูสิ มีขึ้นเยอะแยะเลย พอเข้าไปข้างในนี่กลัวเลยนะ กลัวนางจะหยอมกันนะ โมนาก็พูดไปเรื่อยนะคะ อันนี้เป็นอ่ามะกรูด มะกรูดน้องเมย์นะคะ เนาะ เดี๋ยวป้าโมนาจะต้องลิกิ่งพริกแล้ววันนี้ วันนี้ฟื้นตัวหน่อยนึง เดี๋ยวต้องเข้ามาทำทำสวนในนี้ ลิกิ่งพริกที่ที่มันออกมาเยอะๆเนาะ ที่มันออกมาเยอะเกินอ่ะ จะลิออกนะคะ เดี๋ยวโมนามาลิออกนะคะ ดูแตงกวามันเลื้อยเลื้อยแต่แตงโมนะ ไม่ยอมโตสักเท่าไหร่เลยเนี่ย แตงโมออกมาเยอะ เดี๋ยวก็ต้องตัดตัดยอดออก คือเขาไม่โตอ่ะนะคะ ไม่โต อันนี้ยอดแตงโม เมื่อวานมาดูก็คือมาดูเฉยๆอ่ะ ไม่มีแรงที่จะยังจูน ยังจูนตัวเองไม่ค่อยจะได้ อันนี้มะเขือเทศเห็นไหมคะมะเขือเทศเนาะ มะเขือเทศ เก็บกินได้เลย อันนี้มะเขือเทศอ่ะบ้านเราจะเรียกมะเขือเทศราชินีใช่ไหมคะ ดูสิมะเขือเทศเป็นพวงเลยนะคะ เนี่ยต้นนี้เก็บกินอร่อยหวานนะคะ ต้นนี้หวาน เก็บได้เลยนี่เก็บกินได้เลย อืมมันจะออกหวานหวานเปรี้ยวหวานหวานมีมีรสชาติเปรี้ยวๆหน่อยๆนี่เหี่ยวหมดแล้วกินได้เลยอืมอันนี้ทรงแปลกมีลูกลายๆด้วยอืมลายตามภาพเลยนะคะ ไม่หลอกลวงไม่จกตานะคะ ตามภาพเลย ตามภาพเลย อืมอันนี้แปลกอืม นี่แหละ สวรรค์ สวรรค์ของป้าโมนาก็คือ ตอนนี้นะคะ สวรรค์ตอนนี้เนาะ ก็เป็นกำลังใจสายฝอ ที่ทำคลิป อยากเป็นกำลังใจทุกคนนะครับ แต่ครั้นี้คือโมนา เดินทางสายฝอโมนาก็อยากเป็นกำลังใจสายฝอว่า ถ้าเราไม่ท้อ เสียงโมนาเปลี่ยนอีกแล้ว ถ้าเราไม่ท้อ หรือว่าเราตั้งเป้าไว้แล้ว เราต้องเป็นนะคะ เดี๋ยวป้าโมนามีอีกหลายๆ เดี๋ยวป้าโมนาจะทำคลิป คุย เพราะว่าป้าโมนาพอไปเมืองไทยครั้งนี้ป้าโมนาได้ไปคุยกับพนักงานนวดนวดร้านไทยนวดนวดนวดแผนไทยนะคะ หรือนวดนวดออยนวดอะไรก็แล้ว แต่คือไปคุยแล้วก็สนุกสนานนะโมนาจะมาเล่าให้ฟังนะว่าเป็นยังไง กระทั่งแม้กระทั่งร้านเสริมสวยที่เขาเจอ ผู้คนมากมายเขาก็มาเล่าให้ฟังว่า อันนี้คือเล่าเล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะคะเล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์เนาะสำหรับสายฝอทุกฝอนะคะ เป็นทั้งแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นทั้งแบบ ถ้าเราสู้นะถ้าเราสู้เราจะเป็นยังไงนะคะ แต่ถ้าเราไม่สู้เราก็อยู่ของเราได้พูดถึงว่าถ้าคนไหน ไม่เดินสายนี้ก็อยู่ได้นะคะแต่เพียงแต่ว่าคนไหนถ้าอยากจะเดินสายนี้ต้องเดินยังไงอะไรเงี้ยเนาะ อืมแต่วันนี้ต้องเข้ามาในส่วนนี้อีก วันนี้มีแรงเพิ่มขึ้นนะคะมีแรงเพิ่มขึ้น วันที่สามแล้วโมนามาถึงแต่วันเสาร์วันนี้วันเออโมนามาถึงแต่วันศุกร์ <coughs> ขออภัยค่ะโมนามาถึงวันศุกร์ วันนี้วันเสาร์อาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์แล้วนะคะ เนาะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ อร่อย โอเคค่ะ ก็จะเล่าเล่าให้ฟังก็คือ ที่ทำคลิปวันนี้ก็คือทำคลิปสวัสดีตอนเช้านะคะแล้วก็เล่าให้ฟังว่า ไปเมืองไทยทิ้งตัวแบบไหนคือทิ้งตัวแบบไม่สนใจเลยว่าเดนมาร์กจะเป็นยังไงนะคะพอกลับมาเดนมาร์กอีกรอบหนึ่งก็เริ่มมาสตาร์ทฟอร์ฟาใหม่ก็คือสตาร์ทใหม่ว่า เริ่มต้นหัวสมองจูนหัวสมองใหม่ เริ่มต้นแม้กระทั่งรถรถยนต์ของเราก็สตาร์ทไม่ติดก็ลุงเขาเป็นคนมาช่วยทำนะคะเนาะ บางครั้งอยู่คนเดียวก็อยู่ได้ไหมอยู่ได้นะคะแต่มีผัวดีที่สุดเนาะ คอยช่วยทำนู่นทำนี่นะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ